สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่หนึ่งเฟยเจียได้มองดูเด็กชายที่เบื้องหน้าแล้วก็พบว่าใบหน้าของเด็กชายนั้นทอแววบริสุทธิ์ไร้เดียงสาและดวงตาของเด็กชายก็เจือปนด้วยความหวาดกลัวและเสียใจเมื่อเป็นเด็กชายอายุเยาว์เช่นนี้บวกกับศักดิ์ฐานะของเด็กน้อยทำให้เฟยเจียไม่สามารถระบายโทสะออกมาได้แล้วจากนั้นเฟยเจียก็ได้เหลียวหน้ามองไปเห็นคนผู้หนึ่งที่แต่งตัวคล้ายคนรับใช้จึงระบายโทสะใส่ฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นผู้ใดยังไม่รีบแก้มัดให้เราอีกเราคือเฟยเจียที่จะท้าวฟ้านเชิญมาแต่มิคาดบ่าวรับใช้นั้นคล้ายถือดีกว่าเฟยเจียซะอีกบ่าวรับใช้ได้กล่าวด้วยเสียงเย็นชาว่าในข้อตกลงระหว่างเรากับผู้บังคับบัญชาของท่านคล้ายไม่มีข้อปลีกย่อยให้ท่านมาเป็นครูบาอาจารย์เฟยเจียพอฟังก็เบิ่งตาด้วยขุ่นมัวพร้อมทั้งกล่าวด้วยความตื่นตระหนกว่าใต้เท้าอู่ที่แท้เป็นท่านส่วนฟานเสียนพอได้ยินคนร้ายหลังฟื้นคือสติเรียกตัวเองว่าเฟยเจียก็มีความรู้สึกว่าเรื่องราวยากขบคิดเข้าใจจริงๆและสาเหตุที่ฟานเสียนขบคิดไม่เข้าใจคือบิดาของตนเองมิใช่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูกชู้เช่นตนเองหรอกหรือแต่เหตุใดยังส่งอาจารย์ท่านหนึ่งมาหากว่าสอนหนังสือยังพอทำเนาฉันไหนส่งเท่าวิปริตเช่นนี้เพื่อมาฝึกสอนตนเองเมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามรู้จักท่านอาอูจูฟ้านเสียก็ทราบว่าเรื่องราวยังไม่ถึงรอบที่จะให้ตนเองสอดปากแล้วก็กล่าวคำออกมาเมื่อรอจนผู้ใหญ่ทั้งหลายบอกเล่าเรื่องราวโดยกระจ่างฟ้านเสียนจึงค่อยแก้มัดฟ้านเจียนออกแล้วจากนั้นก็ไปหลบด้านหลังอูจูพร้อมนักแซงยิ้มอย่างโง่งมพอฟ้าสางอูจูได้นำเฟยเจียออกจากบ้านแต่ก่อนไปอูจูก็ได้กระซิบข้างหูกับฟ้านเสียนว่าหาเวลาอธิบายว่าท่านไฉนทราบว่าเราเป็นใครฟานเสียนพอฟังก็ใจเต้นระทึกขึ้นมาแล้วก็ไม่ทราบว่าควรจะอธิบายเหตุการณ์นี้อย่างไรและฟานเสียนเองก็นึกหาข้ออ้างไม่ได้จึงได้แต่ปัดสวายพ้นตัวว่าตอนนั้นถูกเฒ่าประหลาดเฟยเจียขู่ขวัญจนแทบตายจึงได้รีบไปบอกท่านอาแต่ภายในมุมมืดของร้านอูจูมองดูเฟยเจียแล้วก็ถามด้วยเสียงเย็นชาว่าคนขาเป๋มีเจตนาเช่นใดเฟยเจียแม้เป็นชนชั้นปรมาจารย์แต่พอนึกถึงคำล่ำลือเกี่ยวกับชายตาบอดที่เบื้องหน้าซึ่งได้ชื่อว่าเลือดเย็นอำมหิตก็อดหวั่นวิตกไม่ได้จึงตอบว่านายน้อยย่อมเติบใหญ่ภายหน้าต้องเผชิญเรื่องราวในมหานครหากมีการเตรียมตัวที่ดีจะได้มีความหวังได้ชัยกว่าเดิมแล้วจากนั้นอูจูได้เงยหน้าขึ้นมองดูเฟยเจียแวบหนึ่งส่วนเฟยเจียก็มีความรู้สึกว่าหลังแถบผ้าสีดำนี้มีประกายอันเจิดจ้าที่สามารถฆ่าคนได้แล้วก็จ้องมองตนเองอยู่จึงกล่าวว่าใต้เท้าอู่มีข้อคิดเห็นอันใดเราจะนำกลับไปยังมหานครเชื่อว่าใต้เท้าต้องเคารพต่อความคิดเห็นของท่านอูจูพอฟังก็ได้สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่าเราคาดว่าคนขาเป๋ใช้ท่านมาสมควรไม่รวบรัดถึงเพียงนี้เฟยเจียพอฟังก็ได้คิดอ่านในใจ ว่าคงมีแต่คนผู้นี้ที่กล้าเรียกท่านผู้นำตรงๆว่าเป็นคนขาเป๋เฟยเจียได้น้อมกายลงแล้วก็ตอบว่าถูกแล้วใต้เท้าให้ค้นหาหีบที่คุณหนูทิ้งไว้ให้พบกลัวว่าถูกคนตั้งใจสอบพบดังนั้นจึงคิดขอคำชี้แนะจากใต้เท้าอูอูจูพอฟังก็กล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าไม่ต้องค้นหาแล้วคุณหนูก่อนเสียชีวิตได้ทำลายหีบหนังใบนั้นทิ้งไปเฟยเจียพอฟังก็พงกศีรษะรับแล้วก็หมุนตัวไปแต่แล้วก็ได้ขมวดคิ้วแล้วก็กล่าวว่ามีความรู้สึกว่านายน้อยน่าประหลาดอยู่บ้างใต้เท้าอูนายน้อยเพิ่งอายุสี่ขวบท่านให้นายน้อยฝึกวิชาลมปราณที่เกี้ยวกาจถึงเพียงนี้ไม่กลัวเกิดเรื่องขึ้นหรืออูจูพอฟังก็ได้กล่าวว่าเรื่องประหลาดอยากจะตามหลังมาวิชาลมปราณของนายน้อยไม่ใช่เราถ่ายทอดให้อูจูได้มองดูเฟยเจียแล้วก็กล่าวอย่างเฉยชาว่าสร้างความลำบากแก่ท่านแล้วหลังจากเฟยเจียได้จากไปแล้วอูจูก็ได้เดินเข้าห้องลับในร้านขายของเบตเตเล็ตเมื่อมองดูหีบหนังซึ่งมีฝุ่นเกาะอยู่พร้อมทั้งครุ่นคิดอะไรบางอย่างเวลากลางวันที่คฤหาสน์ป๋อเจียได้มีบุคคลประหลาดผู้หนึ่งมาถึงหลังจากยื่นส่งนามบัตรปรากฏว่าฮูหยินผู้เฒ่าให้การต้อนรับด้วยตัวเองหลังจากนั้นเหล่าหญิงรับใช้ก็ได้กระจายข่าวออกไปทุกคนล้วนประหลาดใจว่าคนชราที่ใช้ผ้าพันแผลโพกศีรษะลักษณะราวกับอันธพาลผู้หนึ่งฉะไหนมีคุณสมบัติเป็นครูบาอาจารย์ของนายน้อยได้แต่ภายในห้องหนังสือฟานเสียนได้ทุบไหล่ของเฟยเจียแล้วจากนั้นฟานเสียนก็กล่าวด้วยเสียงละห้อยว่าท่านอาจารย์นี่ไม่อาจโทษว่านักเรียนท่านถือดาบเข้ามาข้าที่ยังเด็กจึงหุนหันพลันแล่นไปบ้างส่วนเฟยเจียพอฟังก็ได้ครุ่นคิดว่าตนเองไม่ถือดาบไหนเลยจะงัดประตูออกมาได้เฟยเจียเพียงคิดแอบดูรูปลักษณ์ของลูกชู้ที่เล่าลือกันแต่ผู้ใดจะทราบว่าดึกดื่นค่อนคืนแล้วเด็กน้อยนั้นจะยังไม่เข้านอนดังนั้นจึงยากหลีกเลี่ยงจากการเข้าใจผิดได้และตอนนี้ศีรษะของเฟยเจียก็ยังปวดอยู่บ้างส่วนฟานเสียก็ได้กล่าวอีกว่าข้าเข้าใจว่าท่านอาจารย์จะแอบมาสอนข้าอย่างลับๆคำพูดที่พอกล่าวออกไปเฟยเจียก็ได้กล่าวว่ามิผิดในยุทธจักรมีตำนานเล่าขานว่ามีเด็กหนุ่มอยู่ในหอน้อยเพียงลำพังบังเอิญพบผ่านยอดคนพิสดารเรียนรู้ยอดวิชาสถานโลกขณะที่คนข้างกายไม่ทราบระแคะระคายแต่อย่างไรเฟยเจียได้กล่าวด้วยสีหน้าขุ่นเคืองว่าแต่ว่าคนในโลกไม่ได้เป็นคนโง่งมทุกคนเจ้าไม่ใช่บุตรสะใภ้ของเราเราไม่ชมชอบปีนกำแพงเข้ามาหากสามารถมีศักดิ์ฐานะยังคงถือศักดิ์ฐานะนี้และก็สอนวิชาแก่เจ้าฟานเสียพอฟังก็หัวเราะฮิฮะแล้วก็กล่าวว่าท่านอาจารย์ท่านรู้จักกับท่านพ่อหรือท่านผู้เฒ่าเป็นคนเยี่ยงไรเฟยเจียที่สีหน้าเขียวค้ำทั้งที่ทราบว่าเด็กน้อยนี้มีความคิดชั่วร้ายเต็มอกแต่ก็ยังเสแสร้งเป็นไรเดียงสาตนเองก็ไม่อาจใช้กำลังได้หลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยจึงได้ตอบไปว่าใต้เท้าป๋อเจียเป็นสหายของท่านผู้นำใต้เท้าป๋อเจียจึงขอให้เราสอนวิชาแก่เจ้าหลังจากนี้ก็เรียกเราว่าอาจารย์เถอะฟานเสพฟังก็ได้กล่าวว่าท่านอาจารย์ท่านเตรียมสอนอะไรแก่ข้าเฟยเจียหัวเราะฮิฮะแต่ดวงตาก็ทอแววประกายลี้ลับวูบหนึ่งแล้วก็กล่าวว่าเรารู้จักแต่การใช้พิษดังนั้นเราจะสอนเจ้าให้ใช้พิษอย่างไรและทำอย่างไรถึงไม่ถูกคนวางยาเสียชีวิตเฟยเจียความจริงเข้าใจว่าคำพูดนี้สามารถข่มขวัญเด็กน้อยจนร้องไห้โฮออกมาได้แต่แล้วเฟยเจียก็ฉุกคิดว่าเด็กน้อยที่เบื้องหน้ามิใช่คนธรรมดาและหมากตานี้ของตนเองก็ไม่มีประโยชน์อันใดแล้วก็จริงดังคาดหมายดวงตาของฟานเสียนนั้นทอแววลิงโลดจากนั้นกระพริบตาแล้วก็กล่าวว่าอย่างนั้นยังรออะไรต้องการให้ข้าจับกระต่ายสักหลายตัวเพื่อเป็นเครื่องทดลองหรือไม่กระต่ายไม่ดีเปลี่ยนเป็นคางคกดีหรือไม่ ในตอนนี้เฟยเจียได้หมุนตัวไปและในใจก็ครุ่นคิดว่าเด็กน้อยนี้มีอายุสี่ขวบจริงหรือไม่และหลายเดือนให้หลังเขตสุสานอนาถาซึ่งอยู่ห่างจากอ่าวต้านโจสิบกว่าลี้เฟยเจียยกมือไพล่หลังแล้วก็ยืนอยู่นอกเขตสุสานมองดูนายน้อยที่นั่งยองๆอยู่ในหลุมฝังศพและครั้งนี้ก็หาข้ออ้างว่าออกมาเที่ยวเพื่อขอลากิจต่อฮูหยินเฒ่าแล้วก็นำฟ้านเสียนมาขุดศพในสุสานเพื่อเรียนรู้หลักกายภาพคนถึงแม้ฟ้านเสียนนั้นต่างกับเด็กชายทั่วไปแต่เฟยเจียก็พบว่าฟ้านเสียนเพียงใช้เวลาครู่หนึ่งก็ปรับตัวเข้ากับบรรยากาศอันเยือกเย็นของสุสานได้พร้อมทั้งสามารถสงบจิตใจได้อย่างรวดเร็วทำตามเนื้อหาที่เล่าเรียนมาตลอดทั้งเดือนจากนั้นจึงเริ่มผ่าศพที่ฝังอยู่ในสุสานและผู้ที่เกิดความตื่นตระหนกก็กลับกลายเป็นเฟยเจียในหลุมศพนั้นมีน้ำโสโครกเจิ่งนองฟานเสียนได้สวมผ้าปิดจมูกผืนหนึ่งแล้วก็ทำการผ่าศพหลังจากดึงผ้าปิดจมูกลงมาก็ใช้น้ำสะอาดล้างมือพร้อมทั้งเริ่มจดบันทึกลักษณะพิเศษบนซากศพจากนั้นแยกแยะโรคที่เป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตและหลังจากเสร็จงานแล้วฟานเสียก็ได้ลุกขึ้นและจากนั้นก็กล่าวถามว่าท่านอาจารย์ยังมีอันใดต้องทำอีกเฟยเจียได้มองดูฟานเสียนแล้วก็คิดไม่ถึงว่าเด็กน้อยนี้จะมีความกล้าถึงเพียงนี้แต่แล้วเฟยเจียก็ยังไม่ทันเอ่ยปากฟานเสียนก็วิ่งไปอ้วกอย่างไม่คิดชีวิตแล้วจากนั้นเฟยเจียก็ได้กล่าวว่าแล้วไปเถอะนี่เป็นการทำความเข้าใจกับการสัมผัสโดยตรงส่วนข้างหน้าค่อยว่ากล่าวใหม่เฟยเจียยังไม่ทันได้กล่าวจบคำก็ได้ยินเสียงฟานเสียนดังขึ้นว่าน่าเสียดายที่อ่าวต้านโจเป็นเมืองเล็กๆแล้วก็มีคนตายน้อยเกินไปไม่เช่นนั้นสามารถหาศพที่ยังใหม่อยู่ได้คำพูดที่พอกล่าวออกไปเฟยเจียก็ใจเต้นระทึกขึ้นมาจากนั้นมองดูดวงตาของฟานเสียนผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวว่าเจ้าไฉนไม่กลัวเหตุใดเจ้าไม่โกรธแค้นที่เราให้เจ้าได้กระทำเรื่องเหล่านี้ฟานเสียนพอฟังก้มศีรษะลงแล้วก็กล่าวอย่างนอบน้อมว่าเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าแพทย์พิษฆ่าคนผู้หนึ่งให้ข้าทำการศึกษาข้าเกิดความกลัวดังนั้นข้ายินยอมขุดศพดีกว่าเฟยเจียพอฟังก็กล่าวด้วยเสียงเย็นชาว่าที่แท้ในโลกนี้ยังมีเรื่องที่เจ้าหวาดกลัวอยู่ฟานเสียนพอฟังก็กล่าวอย่างเวทนาว่าถูกแล้วข้ามีอายุเพียงสี่ขวบเฟยเจียพอฟังก็ได้กล่าวว่าอายุไม่ใช่ข้ออ้างจากนั้นเฟยเจียได้กล่าวตัดบทขึ้นว่าถึงแม้เจ้าอายุน้อยแต่มีเรื่องบางประการที่ไม่เข้าใจแต่ควรทราบว่าลูกชู้ในตระกูลสูงศักดิ์เช่นเจ้าหลังจากนี้อาจเผชิญกับแผนอุบายและการคิดร้ายนานาประการบางครั้งความเห็นอกเห็นใจใช่ถูกต้องหรือไม่หรืออาจเป็นอาวุธร้ายที่ทำร้ายตัวเองหลังจากกล่าวจบเฟยเจียก็เกิดความคิดประหลาดประการหนึ่งว่าเด็กน้อยที่เบื้องหน้าอาจฟังสิ่งที่ตนเองกล่าวเข้าใจแต่แล้วตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วหลังจากกลบหลุมฝังศพแล้วฟานเสียและเฟยเจียก็เริ่มออกเดินไปจากนั้นเฟยเจียก็ได้ถามว่าเจ้าคงเกิดความสงสัยอยากรู้กระมังฟานเสียรับคำแล้วก็กล่าวว่าท่านอาจารย์ช่างสังเกตนักส่วนเฟยเจียก็นึกไม่ถึงว่าเด็กน้อยนี้จะตอบไม่ตรงคำถามจึงฝืนยิ้มแล้วก็กล่าวว่าตอนนี้ยังยิ้มออกทำให้ผู้คนนึกสงสัยต่อการเจริญเติบโต ของระบบประสาทและมันสมองของเจ้านักฟ้านเสียพอฟังก็ได้ตอบว่าหัวเราะยังดีกว่าร้องไห้เฟยเจียพอฟังก็ยอมรับว่าใช่แล้วจากนั้นป่าก็กล่าวว่าบิดาเจ้ามีทรัพย์สินอยู่ในมหานครมากมายภายหน้าต้องมีคนแย่งสมบัติกับเจ้าดังนั้นเจ้าต้องเข้มแข็งกว่านี้แล้วก็เรียนรู้มากกว่านี้ฟ้านเสียนพอฟังก็ไม่ได้กล่าววาจาแต่ในใจก็ใช้ความคิดใคร่ครวญเมื่อสองปีก่อนมหานครเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและไม่ทราบว่ามีเชื้อพระวงศ์และผู้สูงศักดิ์มากน้อยเท่าใดที่ต้องสังเวยชีวิตไปสุดท้ายฮ่องเต้ทรงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้โดยใช้เลือดล้างตระกูลผู้สูงศักดิ์ไปมากมายนับไม่ถ้วนส่วนบิดาของตนเองแม้อยู่ในตระกูลสูงศักดิ์แต่ที่น่าประหลาดใจคือฝ่าบาทยังไว้วางใจบิดาแล้วก็มอบตำแหน่งหน้าที่ให้สูงยิ่งกว่าเดิมแต่ว่าฟาเสียก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นทรัพย์สมบัติอันใดที่เป็นเหตุให้ตนเองนั้นต้องถูกฆ่าแล้วก็เป็นเหตุให้บิดาต้องเชิญบุคคลที่น่ากลัวที่สุดในสำนักตรวจสอบมาเป็นอาจารย์ของตนเองในตอนนี้ฟาเสียก็ได้กล่าวว่าข้าเข้าใจภายภาคหน้าต้องมีคนคิดฆ่าข้าดังนั้นท่านอาจารย์จึงสอนให้ข้าใช้พิษแต่แท้จริงแล้วกลัวว่าข้าจะถูกคนแพร่พิษสังหารเฟยเจียพอฟังก็กล่าวว่ามิผิดวิธีฆ่าคนมีอยู่มากมายแต่ที่สะดวกที่สุดและไม่สะกิดความสนใจของผู้คนที่สุดคือการใช้พิษเฟยเจียได้ลูบคลำศีรษะของฟ้าเสียนเบาๆแล้วก็กล่าวอีกว่าภารกิจของเราในหนึ่งปีนี้คือสอนวิชาความรู้ให้แก่เจ้าและประกันว่าภายภาคหน้าไม่มีคนวางยาในข้าวปลาอาหารสังหารเจ้าฟ้านเสียนพอฟังก็ได้กล่าวว่าเหตุใดเป็นตอนนี้ก่อนหน้านี้ไม่กลัวมีคนสังหารข้าหรอกหรือเฟยเจียพอฟังก็ยิ้มเล็กน้อยแต่รอยยิ้มนี้กลับชั่วร้ายยังบอกไม่ถูกแล้วก็กล่าวว่าเพราะว่าเมื่อเดือนก่อนอนุภรรยาของใต้เท้าฟ้านพอดีคลอดบุตรชายคนหนึ่งแล้วก็หมายความว่าเจ้าเพิ่มคู่แข่งแย่งสมบัติของตึกปอเจียอีกคนหนึ่งและอนุภรรยาผู้นี้พอดีมีส่วนเกี่ยวโยงกับคนในสำนักตรวจสอบส่วนบิดาเจ้าก็หวั่นวิตกว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับเจ้าแต่ก็ไม่สะดวกกับการส่งคนมาคุ้มครองเจ้าเพราะว่าเช่นนั้นกลับเป็นเหตุให้เจ้าโผล่พ้นผิวน้ำเร็วกว่ากำหนดจึงมอบหมายให้เรานั้นมาช่วยเหลือเจ้าเมื่อกล่าวถึงตอนนี้ฟ้านเสียก็พบว่าเฟยเจียใช้สรรพนามสองชื่อได้แก่ซือหนันปอเจียกับบิดาของฟ้านเสียนและฟ้านเสียนจึงกล่าวว่าข้าเป็นลูกชู้ตามตัวบทกฎหมายของรัฐชิงสมควรไม่มีคุณสมบัติสืบทอดบรรดาศักดิ์ของท่านพ่อส่วนอนุภรรยานั้นไม่สมควรกิ่งเกงข้าเกินไปเฟยเจียพอฟังก็กล่าวอย่างเฉยชาว่าในโลกนี้ไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วถึงแม้แต่ท้าวอูลอบให้ความคุ้มครองเจ้าอย่างลับๆแต่ว่าแต่ท้าวอูแต่อย่างไรก็ไม่ใช่แม่นมเจ้าหากแพร่พิษในข้าวปลาอาหารไม่สามารถทำร้ายแต่ท้าวอูได้แต่สามารถฆ่าเจ้าได้โดยง่ายแล้วเจ้าก็ยังไม่ทราบว่าหากว่าเจ้าตกตายยังมีคนตกตายร่วมกับเจ้ามากน้อยเท่าใดฟานเสียนยิ่งฟังก็ยิ่งเคลือบแคลงสงสัยแล้วก็ครุ่นคิดขึ้นบิดาที่ยังไม่พบหน้าของตนเองที่แท้ทรงอำนาจถึงเพียงไหนแสดงแน่ชัดว่า เปรียบกับอิทธิพลอำนาจของปอเจียก็ยังมีอำนาจมากยิ่งกว่าภายใต้แสงอาทิตย์เฟยเจียได้จูงมือฟ่านเสียนแล้วก็เดินเข้าเมืองมาเฟยเจียได้มองหน้าฟ่านเสียนที่ซีดขาวแวบหนึ่งแล้วก็กล่าวว่าความจริงแล้วคนตายไม่ได้น่ากลัวที่สุดฟ่านเสียนพอฟังก็ได้กล่าวว่าถูกแล้วทางด้านเฟยเจียก็ได้กล่าวอีกว่าหลังจากนี้ไม่ต้องใช้พลังลมปราณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเองแล้วหากว่ามีอารมณ์ความรู้สึกของคนไม่มีช่องทางระบายออกต่อให้เจ้าฝึกพลังลมปราณถึงขั้นสุดยอดก็เพียงเป็นตัวประหลาดที่รู้จักแต่ฆ่าคนตนหนึ่งฟานเสียนนั้นเชื่อฟังวาจาเป็นอย่างดีแล้วก็สลายพลังลมปราณภายในกายโดยไม่ฝืนใจควบคุมความรู้สึกผืดผอมที่มีต่อซากศพอีกต่อไปแต่แล้วยามนั้นเฟยเจียก็พลันกล่าวว่าในแขนเสื้อของเจ้ายังมีลำไส้ที่เน่าเปื่อยอยู่ท่อนหนึ่งหรือว่าเจ้านั้นเตรียมกลับบ้านเพื่อไปปรุงเป็นน้ำแกงพอเฟยเจียได้กล่าวจบก็บังเกิดเสียงอุทานของเด็กน้อยดังขึ้นพร้อมกันนี้ยังมีเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของอาจารย์ที่ไม่ประสงค์ดีสอดแทรกขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ